สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องชาเลียนอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ก็ได้มีแพ็ค การ์ดนะครับ อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ Featured Player ครับประจำสัปดาห์ครับ นี่ก็เป็น Matchday นะครับ ก็ แจก สี่ร้อย ทองเหมือนเดิมนะครับ อาทิตย์นี้ก็ Matchday นะครับ มาดูแพ็คกันดีกว่าครับ ผมก็เพิ่งตื่นนะครับ อาจง่วงนอนหน่อยครับ เบลอๆเบลอๆก็มีชาลเก้ศูนย์สี่นะครับ กับ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกนะครับก็มีนี่ก็มี Iconic Moment ของบาร์เซโลนานะครับ มาครับวันนี้ผมก็จะมาเปิด ของ Club Selection นะครับ ของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ซึ่ง ผมนี่เปิดได้ตัวซ้ำเกือบจะทุกตัวนะครับ นี่นะครับของชาลเก้นะครับก็มีกองหน้าถึงกี่ตัวกองหน้าสามตัวเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ไปนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเปิดบาเยิร์นมิวนิกนะครับ มาครับ ในนี้ก็อยากได้นอยเออร์นะครับ ที่ใช้งานได้มีนอยเออร์ แล้วก็ โทเลโซนะครับ แล้วก็ หลักลายคอต้าก็ได้ครับมาครับ ครั้งแรกครับ ขอไม่ซ้ำเป็นพอนะครับ เพื่อนๆได้คนไหนก็สามารถเมนบอกมาได้นะครับรอได้ครับ บัวเต็งหรือเปล่าครับโคมงครับผมว่า โอ้โหโคมงผมมีแล้วนะครับ อ่า อ่าผมมีได้ตัวซ้ำอีกแล้วนะครับโคมงผมมีตัว Featured Player มาแล้วนะครับ ไม่เคยได้ตัวเดียวเขาเลยครับผมเปิดทุกครั้งก็เปิดทุกอาทิตย์ จันทร์พฤหัสจันทร์พฤหัสได้แต่ตัวซ้ำๆครับโอ้โหตัวซ้ำครับ สุดยอด โคตรเกลือครับกดข้ามมาเลยครับ ตักลายคอต้าครับเอออย่างน้อยก็ เกลืออีกแล้วนะครับได้ตัวซ้ำอีกแล้ว นี่ครับโคมงผมมีแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาดูโคมงครับ ที่โคมงเนี่ยผมมีแล้วครับตัวนี้ เออได้ตัวซ้ำมาอีกแล้วครับ ไม่รู้อยากเกลือยังไงเลยนะครับ <laughs> มาครับเดี๋ยวผมอัพไปดูเลยนะครับ มาหลักๆกอต้าก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ก็เพื่อนๆได้คนไหนก็เม้นบอกไว้ได้นะครับ การย่างจะเก้าสี่ไหมดักลากอต้าตัวนี้ เก้าสี่เก้าห้าครับตัวนี้ น่าจะเก้าสี่นะครับผมว่ามันก็ไม่ได้ไป ดูไอ้นู้นนะครับที่เขาประกาศมาเรื่อยๆตัดนะครับ ผมไม่ได้เข้าไปดูนะครับช่วงนี้ก็มั่วๆนะครับเก้าสี่นะครับ มาครับผมมองตัวนี้เก้าสี่เก้าห้า ตัวเก่ามันเก้าห้านะครับ เก้าห้าเออเก้าหกหรือเปล่าครับตัวนี้ เก้าห้านะครับ ถ้าเก้าหกก็โอเคนะครับถ้าตัวนี้เก้าหกก็ผมว่านะ ถ้าเก้าหกก็ดีอะตัวเก่านะครับ แต่ผมไม่อยากได้ครับผมคงมง ได้เป็นนอยเออร์มากกว่านะครับนอยเออร์มันเซฟนะครับอ๋อแล้วเน็ตไปไหนอีกแล้วครับ มาแล้วครับ ก็เพื่อนๆได้คนไหนก็เม้นบอกด้านล่างคลิปไว้ด้วยนะครับก็ ฝากกดติดตาม ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปนะครับ ปั๊บไปเลย เก้าห้าครับตัวนี้ก็ เนี่ยดัตไลคอตา เลี้ยงบอลนะครับเลี้ยงบอลสั้น เปิดบอลนะครับสปีดความเร็ว ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ผมมองครับ เลี้ยงบอลนะครับสปีดความเร็วเก้าเก้าครับผมมองผมว่าน่าจะจี๊ดกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆในคนไหนก็เม้นบอกไว้ใต้ด้านล่างคลิปไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณครับ